ลดน่องลดข้อเท้าขายาวเรียวสวยด้วยเทคนิคเกาหลี
คนจะเข้าใจผิดเป็นส่วนใหญ่ว่าน่องเนี่ยมันใหญ่จากในส่วนของตัวไขมัน จริงๆแล้วน่องเนี่ยมันใหญ่จากในส่วนของตัวกล้ามเนื้อ เทคนิคจี้น่องในส่วนของจากเกาหลีเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นการลดกล้ามเนื้อโดยการใช้คลื่นความถี่วิทยุเข้าไปจี้ที่เส้นประสาทไปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยใช้งานได้น้อยลง เทคนิคที่หมอทำเนี่ยจะสามารถลดได้ตัวกล้ามเนื้อสองมัดด้วยกันก็คือในส่วนของก้อนที่เวลาเราใส่ส้นสูง แล้วเห็นเป็นก้อนชัดๆนะคะ นั่นก็คือตัว gastrocnemius ตัว soleus เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้ในการเดินเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะคะ คือจะให้อัลตราซาวน์ในส่วนของตัวกล้ามเนื้อน่อง วัดดูว่ามีกล้ามเนื้อมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะลดได้มากน้อยแค่ไหน ในขั้นตอนของการทำ Real legs เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สอง ขั้นตอนหลักๆค่ะ ก็คือในส่วนของการหาเส้นประสาทกับในส่วนของการจี้เส้นประสาทนะคะ การทำเนี่ยเนื่องจากว่าเราบล็อกยาชานะคะ แต่ว่าการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยจะมีอาการคล้ายๆกับเวลาเราเป็นตะคริว ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยไม่เกร็งต้านในส่วนของเวลาทำเนี่ยก็คือจะให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปนวดจับเส้น ผลการรักษาเนี่ยก็คือเรื่องระยะเวลาที่อยู่ได้เนี่ยก็คือราวๆประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งจนถึง สอง ปีนะคะ เห็นผลจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ตั้งแต่หลังทำเสร็จในเรื่องของโทนกล้ามเนื้อที่มันลดลง ก็คือตัวก้อนเนี่ยมัน smooth ลงก่อน รูปทรงดีขึ้นก่อน แต่ในส่วนของตัวขนาดเนี่ยมันจะไปเห็นชัดที่ประมาณ สาม เดือนอัลตราซาวน์เนี่ยเราจะตรวจให้ดูเลยตั้งแต่ในส่วนของก่อนทำแล้วก็ในส่วนของหลังทำเปรียบเทียบให้ดูเลย ในส่วนของตัว gastrocnemius เนี่ยหมอจะลดได้ราวๆประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตัว soleus เนี่ยจะลดได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย Real legs นะคะ ลดทั้งน่อง ลดทั้งข้อเท้านะคะ ขาเรียวสวยมั่นใจได้แน่นอนค่ะ
อยากขาเรียวสวยถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ลองมาปรึกษาได้ที่ Estique Clinic นะคะ